พี่น้องสวยมากเลยนะผม
เราบุญก็บารมี
หมอกทั้งนั้นเลยนะผม
เป็นไป
ดูนะครับผม
แล้วเงินที่เขาจะราคาราคา
สูงมากเลยนะผมโอ้
เป็นตอนนี้เป็นร้อยเริ่มเป็นร้อย
พี่น้องดูนะผม มองไปนี่ขาวหมดเลยนะผมไม่เห็นภูเขาลูกอื่นแล้วนะผม
เริ่ม
ฝนก็กำลังจะตกนะผม ลองดูฝนนะผม
แล้วจริงๆเลย
ก็เหลืออีก ก็จะขึ้นไปไกลอยู่นะผม
พูดเลย
ลองดูนะผม
จากอธิษฐานจิตอธิษฐานใจเขาเรียกบุญน้ำดื่ม มีทุก20 นาที มันในร่างกายเราดีๆโอ้ยน้ำ3 ขวดเลย
สวยงามมากเลยนะผมเนาะ
เนาะ อยู่ตอนไหนเราดื่มตอนนั้น เนาะค่ะ
ฝนก็กำลังจะตกนะผม
น่าจะเมื่อ
โอ้พี่น้อง
อะไรนะเป็นภาพยนตร์นะ จะเป็นน้ำดื่ม หลอดไฟเนาะ
ฝนก็ตกนะผม
รวมเลยนะรวมเลยเนาะ มันจะเป็นน้ำดื่มเป็นหลอดไฟฟ้า
ขึ้นไปเองนะผมขึ้นไปอีกเยอะ
มันจะเป็นข้าวสาร
ก็มีหลายชั้นนะผม
ไม่ยากไม่ยากไม่จน นะก็บอกขบวนหลอดไฟฟ้านี่ ให้แสงสว่าง นะไม่มีแสงใด รวมได้เลยจะรวมเลยเนาะ
ลองดูนะผม สูงมากเลยนะผม
โดยเฉพาะเป็นสิ่งที่จำเป็น
เดี๋ยวขึ้นไปต่อนะผมฝนตกนะผม
เรากับตัวเรานี่แหละเนาะเราทำให้กับตัวเราเองบ้าง ฝน
ไปลงมาให้
ขึ้นมาหลบข้างบนเลยจ้ะ
แล้วรดน้ำมนต์ให้แล้วนะ
ได้ด้วยเลย
นี่แหละเขาเรียกว่าน้ำมนต์ธรรมชาติเด้อนะ
อนุโมทนาเนาะ
เราจะได้ไม่ร้อนนะ
ฝนตกเข้ามาหลบกันข้างใน
มีเทวดาใจดีนะ
คุณยายจ๋าเข้ามาข้างในนะยาย
ที่รดน้ำมนต์ให้เรานะ
เดี๋ยวฝนหายแล้วเดี๋ยวเราจะหนาวข้างบนอากาศจะเย็น เข้ามาหลบจากข้างบนเลยจ้า
นี่นะพี่น้อง สวยไหมครับผม
เดี๋ยวใครอยากจะดื่มน้ำกินน้ำดื่มเนาะ
โอ้ธรรมชาติจริงๆเลยนะผม
มีครับอยู่นะ
สวยงามมากเลยนะผมเนาะ น้อง นี่คือจุดสูงสุดแล้วนะผม